สวัสดีครับ เจ้าการนะครับผม คูโบต้าศรีสะเกษเลาเจริญ ภาษาอำเภอกันทรารมนะครับ คันนี้เป็นคันที่อ้ายเพิ่นเอาเทิร์น ดี ซี เจ็ดสิบ จีโปคาบินนะครับนี่เป็น ดี ซี หกสิบ เซลกาเทิร์นเนี่ยเพิ่นอยู่ แสนหานะครับคันนี้ เป็นไดกำลังเดินทางไปขึ้นรถป้าเดช ไอ้เรามีอยู่สามคันนะครับมาเอาเนี่ย <laughs> เราสิขายออกเบิดล่ะ จะเอาไว้คันเดียวนะครับคันที่เซลกามาส่ง คันใหม่นั่นละนะครับ มีแต่ก่อนโมหมดแล้วว่า วายนะครับ ดี ซี หกสิบ ยังเกี่ยวได้เลยครับนี่คันนี้เกี่ยวได้ปกติเลย แต่เราบ่มีลูกน้องตรงให้นะครับมีเฮ็ดกันอยู่สองคนรถมีอยู่สามคันเดี๋ยวเซลกาจะพาไปเบิ่ง อีกสองคัน โอ้โอ้ปั๊มแห้งดีอยู่ บ่อยู่บ่อักเลย มาทานมาทาน เงียบกริบ เดี๋ยวพาเบิ่งสภาพ นะครับ ไอ้เดี๋ยวถอยกลับมาอีกเนี่ยเอาปากมันว่างนี่ไอ้นี่ปากมันว่างนี่ ครับถอยอีกมันมามันรถมันยาว นี่ไอ้แล้วครับขึ้นมาให้เลยพูดนะครับเจ้าของเราอันนี้คือ ทีมงานเรานี่ พูดไอ้เราเสียดำยางมาสำรวจ <laughs> คนมาให้วัสดุเลย <laughs> คันนี้เซลกาเธอในเพิ่นอยู่แสนหานะครับก็มาเป็นเงินดาวไปเลยดาวคันใหม่นะครับ ดี ซี หกสิบในเซลการรับนะครับรับรับ ใส่โปรเทป เทปทันเดอร์ <laughs> เอามอดไว้บัดนี้ไอ้
ครับข้างหลังอะไรครับ
โอ้นผมดึงสายนะมันไว้มันเลยดับบ่ได้ สายคันเร่งมันเพราะว่าผมหลอกเลขมันมาหันนี้
เออ บอกเราจะไปเก็บก่อน
อ่านะครับ ส่วนช่วงล่างเรายังเกี่ยวได้นะครับคันนี้เกี่ยวได้เกี่ยวได้ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอีกสองคันของเราพูด เพื่อนเรากำลังบักไง มีฟาร์มปลาเราเห็ดฟาร์มปลานะครับมีปาล์ม โอ้มาตรฐาน ครบวงจร คันอีกคันใหม่เราเอาไปลงไว้ ไว้หน้าเรานะครับ นี่ เหลืออีกสองคัน มาเบิ่งเอานะครับอยู่น้ำเรา เราขายบ่แพงดอก งานมาคุยกันเอาแล้วว่าเห็นบ่ ว่าไปซื้ออะไรมาซ่อมใบทาล่ะเบิดหมื่นกว่าผมเมื่อวานนี่
เรียบร้อย
มีทุกชิ้น
เพราะว่าเจ้าพี่เจ้ามือยืนในขั้นเลย
เป็น เอาไปเกี่ยวมืออื่นมาดิครับ นั่น
ขั้นใหม่
เขาแก่เรา มันเราเห็นไปหลายๆล็อกนี่ไว้จอดรถได้นี่ เดี๋ยวเราก็เสือมาใส่อีก
เบิ่งที่ผุนพี่ดาวไปจอยไปฟัง
พูนบ่มีหอดหมองสิจอดเนาะ
เพราะวันเทผืนเด้
มันหลายๆดิ คันนี้เราก็สิขายคือกัน ขายอยู่บ่ครับ
ขั้นนี้ก็ดีใส่
โอ้คันนี้มันสิใส่ของเพิ่น <laughs> ขายขายเอาซั่นแล้ว <laughs> ยายแล้วบ่ขายสิขายเองแล้ว <laughs> พูนโอ้ยเราเราเป็นสร้างเราเห็นเราเองเราเนาะ
เปลี่ยนช่วงหนาเกี่ยวพี่ใจว่ะตัวนึง
โอ้เป็นแนวนี้เนาะข้างในเนาะ ตัวนี้เราเห็นแล้วแล้ว
พ่อเนี่ยกูดี
โอ้ <laughs> มีแต่รถแล้ววะ
ตัวนั้นพ่อกะเลปากกะเลแล้ว
ตัวนี้เราปูเหรียญมาเบิดแล้ว ตัวนี้บ่ทันได้เฮ็ดปากเฮ็ดแล้วบ่ครับตัวนี้
ปากยั่งแต่ว่าข้อน่ะเก
โอ้ข้อเหรียญแล้วแต่ว่าปากบ่ทันได้เฮ็ด ห่วยสร้างรถสร้างเนาะ โอ้ย หกศูนย์มีอยู่สามคันครับ ผู้ใดอยากได้โทรมาถามอ้ายเราได้เดี๋ยวเบอร์โทรเจ้ากาจะเอาไปซื้อคลิปให้ครับ มาคุยกับเราเบิ่ง เราขายบ่แพงดอก <laughs>
สเตอร์สเตอร์ข้อยังหลุดเกาด้วยเนาะ
น่ะเห็นบ่สภาพงามอยู่เด้ เกี่ยวได้เบิดทุกคัน แต่ว่าเดิมๆแต่ว่าคันนี้สิได้เปลี่ยนเกือบใหม่อยู่ดอก
ว่ามุมปีอยู่
มุมปีเนาะ <laughs> มุมปีอยู่ซั่นนี่คันนี้เราเปลี่ยนมาแล้วเกือบมัน ได้การของเราอยู่ อะไรแท้ทุกตัว เปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเรา เนี่ยเราเป็นสร้างเนาะ ปวน โอ้งามอยู่เด้ ครับ เราบอกให้เอาไปเกี่ยวกันเกี่ยวเขาแล้วจะเอาเงินมาให้เราแล้ววะ <laughs> เจ้ากาครับบ่เป็น <laughs> ปวนขั้นหนึ่งป้าเดียดจะเอาเมื่อละ <laughs> เอานะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากตีเทิร์นครับสนใจอยากตีเทิร์น เปลี่ยนเอาเก่ามาแลกเอาใหม่ครับโทรหาเซลกาได้นะครับ เบอร์โทรเดี๋ยวเอาไปซื้อคลิปเลยนะครับ มาทานนี่เก่าไปเบิ่งรถข้าวเดียว <laughs> ราคาจังคุยกันนะครับ ได้เท่าใด บ่สื่อบ่ว่ายินดีให้คำปรึกษาครับลูกค้าเก่าคือของเอ๋ยเราเนี่ยเกรด เอ เอ พัดกับเก่าสามฟรีดาวได้นะครับ ได้ค่าน้ำมันอีกห้าพัน แอร์ ใส่งวดปีละสองแสนห้า แปดปีลืมบอก <laughs> ฮะ
แกมขาดน้ำมันนึง แกมขาดน้ำมันนึง
แถมขาดน้ำมันหนึ่งมาสั่น
ตอนนั้นไปถือโตมากมาก
คุณ
มันดีใจ
<laughs> นะครับ ประมาณนี้ละ จังพอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ